เอาป้าเจี๊ยบป้าเจี๊ยบถือได้ป้าเจี๊ยบ
พี่หมีหน่อย
ใช่ค่ะคุณแม่เป่าให้เอาไหม
เจี๊ยบนั่งได้ไหมขอโทษนะคะป้าเจี๊ยบ
เอาแบบ
ไหมฟัง
เดี๋ยว
เกลจะถืออะไรบ้างเกลจะถืออะไรบ้าง
เอาเริ่มเลยเอาฝั่งนู้นเนอะใครถามดิเดี๋ยวเกลหันมาทางนี้
ว้าว
ค่ะวันนี้ค่ะ 20 ปีแล้ว
คุณแม่เก็บให้หน่อย
พี่ใหม่เก็บให้หน่อยจ้ะ
เกลจะเอาอะไรลูก
ก็ยินดีด้วยค่ะ EVEANDBOY ค่ะ เมื่อกี้พูดไปบนเวทีว่าเคยไปตั้งแต่สาขาแบบที่ขอนแก่น คือต้องเท้าความคือเป็นอะไรที่แบบว่าน่าจะแก่ที่สุดบนเวทีเนาะ ดาราสมัยก่อนเวลา
โอเค เกลบอกว่า
เป็นพรีเซนเตอร์พวกสินค้าพวก beauty เครื่องอุปโภคบริโภคสบู่แชมพู อะไรอย่างเงี้ย เขาจะต้องเหมือนไปขอบคุณตัวตามแต่ละจังหวัดอะไรเงี้ยแล้วทุกคนต้องเคยไปร้าน EVEANDBOY ไม่ว่าจะเป็นพรีเซนเตอร์อะไรอะไรเงี้ยค่ะก็แสดงความยินดีกับทาง EVEANDBOY กับทางครอบครัวนะคะที่แบบว่าร้านแบบว่า เติบโตมากๆแล้วก็เรียกว่าเป็นตำนานของ beauty
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวฝั่งนี้
ไทยจริงๆอะค่ะก็ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ก็ขอให้ก้าวสู่ปีต่อๆไปอย่างแข็งแรง
อย่างพี่ชมเองก็ร่วมงานกับ EVEANDBOY ตลอดตั้งแต่ แรกๆ
ไหนมันลมเย็นไหมเกลมันลมเย็นไหม
บ่อย
ฮัลโหลฮัลโหล
เอาเกลต่อเอาเกลต่อ
item พวก beauty อะไรเงี้ยเหรอ เอาจริงๆก็ขาดไม่ได้แล้วนะทั้ง skincare makeup น้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
เอาที่นี่เลย
ก็เนาะเราเป็นผู้หญิงก็แบบให้เลือกหมวดใดหมวดหนึ่งคงยาก
ใช่ไหมวันนี้มากับเจ๊เกลเป็นไงบ้างคะแม่
เกลไม่สนใจแล้วเกลลูก
วันนี้งาน outdoor ค่ะ ก็จะแบบว่า
เกลเกล
ช็อกนิดนึง
เป่าหูแม่เลยเป่าหูแม่
แต่ก็สนุกเพราะเวทีใหญ่รันเวย์ยาวไม่เคยเจอเวทีแบบยาว
คุณแม่หยุด
โอเคค่ะ จักรจีอ่ะ
ได้ค่ะงั้นฝาก
เอาบอกทุกคนเลยบอกทุกคนเลยบอกทุกคนเลย
ค่ะเขาก็เปิด flagship แห่งใหม่แล้วนะคะ ก็ยิ่งใหญ่มากๆค่ะอยู่หน้าสถานีรถไฟฟ้าเลย
มีลม
ชั้นด้วยกันนะคะสะดวกมากคือลงรถไฟฟ้ามาแล้วก็คือเจอเลยมีทุกอย่างที่คุณจะหาในสาย beauty ค่ะก็เรียนเชิญค่ะ
พี่ชม
เย็นไหมเย็นไหมเย็นไหม
บอกว่าน้องเกลงานติดต่อ รัวๆเลยพี่ชมค่ะในปีหน้าเป็นไงบ้างคะ
อะไรแบบอยู่อะไรแบบ
งานคู่กับคุณแม่หรืองานเดี่ยว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
งานคู่แล้วก็งานเดี่ยวค่ะก็ คือถ้างานเดี่ยวก็มันก็จะมีจะพูดยังไงคือ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มันแล้วแต่สินค้าแล้วก็แล้วแต่ขอบเขตของงาน
ลมแรงมาก
บางอย่างมันก็ยังจำเป็น
เอาใหม่แล้วใหม่ใหม่แล้ว
ต้องมีคุณแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่างานบางอย่างก็อย่างถ้าเป็นแบบคอนเทนต์บางอย่างที่ เป็นเขาคนเดียวก็ได้
เป่ามาเจี๊ยบไหมเป่ามาเจี๊ยบไหมเป่ามาเจี๊ยบ
หลากหลายค่ะแต่ยังได้อีก
ลมมีลมมีลม เอาเกลวันนี้ พี่อะไรมาพี่อะไรมา
ก็ต้องเหมาะสมกับวัยเนาะ แล้วก็คือ เวลาชมดูอ่ะชมก็จะดูเรื่อง การใช้ energy ของเขาเป็นหลักเนาะคือ ลูกค้าก็จะต้องเข้าใจว่า
มันมีน้ำด้วยเหรอ
3 ขวบเนาะ
มีน้ำ
ไม่ต้องน้ำไม่ต้องเกลน้ำไม่ต้อง
เรื่องของพลังงานที่เขาจะให้
พี่หนุ่มขอแค่ลมมองไม่เอาน้ำ
กับงานชั่วโมงการทำงานอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือจะเป็นแบบเด็ก
ไม่เอาน้ำลูกเอาลมอย่างเดียว
น้ำ
คือมันจะถ่ายแบบผู้ใหญ่
ไม่เอาน้ำ
เกลอยาก
มันเป็นไปไม่ได้เนาะ
น้ำเหรอ
แล้วก็ต้องขอลูกค้าที่เข้าใจใน condition อะไรอย่างเงี้ยว่าคือโอเคถึงแม้ว่าภาพที่ออกไปคนจะเห็นว่าน้องทำนู่นทำนี่ได้แต่ว่าหลังบ้านนะมันมีการเตรียมการมันมีการ
เอามาบอก รู้แล้วเกลหิวน้ำ
ทั้งหลอกล่อทั้งอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างแล้วก็สุดท้ายก็คือว่าเป็นเด็ก
อ๋อเป่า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 ปีเป่าปีเป่าคุยเออเก่งมากเก่งมาก
เราก็ไม่ได้อยากจะ ขโมยวัยเด็กหรืออะไรเงี้ยของเขาไปเนาะเพราะฉะนั้นก็ให้มันอยู่ในขอบเขตที่เขายังทำแล้วเขายังมีความสุข
คุยหรือปีเป่าคุย เพลงอะไรเพลงอะไร
อะไรเงี้ยค่ะ
แล้วเนื้อหาล่ะคะแม่เนื้อหาในคอนเทนต์ในสินค้านั้น
เพลงอะไรโอ้ เพลงอะไรเพลง เพลงอะไรเพลงอะไร
ชาร์จแบตหรือเปล่าเด็กชาร์จแบตหรือเปล่า
แม่เลือกยังไงเพราะเหมือนตอนนี้มันก็จะมีแบบการเอาลูกมาแบบทำแล้วกลายเป็นดราม่าคนก็แบบ
ไป
ร้องเพลง
นะ
เพลงนี้
แบบว่าลูกไม่น่ารัก
เพราะว่ามัน
เพลงชาร์จแบต
แบบ
ก็ว่ากันเป็นกรณีกรณีไปอะเนาะคืออย่างถ้ามันเป็นหนังโฆษณาเป็นแบบอะไรเงี้ยมันก็มี
ในเพลงที่ชาร์จแบตร้องยังไงเกล ร้องเพลงที่ชาร์จแบตให้พี่หนุ่มฟังก่อน
เราก็ดู storyboard ด้วยคือยังไงเราก็ต้อง
อุ้ยไม่เอาด้วย เกลอยากร้อง
ดู
อ๋อ
ยากของตัวเอง
อุ้ยเพลงนี้เพราะเพลงนี้เพราะ
เพราะว่าคือ เราต้องรู้อยู่แล้วเพราะว่าเราอยากจะประเมินว่าเขาจะทำได้ไหมในวัย
ดาราสาวกินน้ำดาราสาว
ของเขาแล้วก็ประเมินจาก storyboard ว่าเอ้ยมันเป็นไปได้ไหมที่ว่าเราจะ
ดาราสาวกินน้ำเหรอคะ
ต้องการเนื้องานชิ้นงานประมาณนี้แต่ในเวลาที่จำกัดในพลังงานของเด็กที่แบบแบตเขาก็แค่นี้อะไรเงี้ยคือชมก็ต้อง
ร้านยี่ห้ออะไรเกล อะไร
แค่คนเอง
ดูให้เขาด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เพราะฉะนั้นมันก็
มาละมาละ
เขียนบอร์ดอยู่แล้วว่าอะไรที่มัน
ไม่เอาไม่เอาป้าเจี๊ยบบอกไม่เอาละ
เหมาะไม่เหมาะอะไรเงี้ยค่ะส่วนถ้าเป็นลักษณะคอนเทนต์ออนไลน์ที่ใช้ในแพลตฟอร์มเราอะไรเงี้ยเราก็คือจะมีส่วนในการแชร์ว่าstoryboard ประมาณนี้อย่างนี้นะมุกประมาณอะไรอย่างเงี้ยกันอยู่แล้ว
มีปฏิเสธไปบ้างไหมคะเหมือนแบบนี้ดูแล้วคน
บ้างไหมคะ แบบ
เป่า
อาจจะมองว่าลูก
ไม่ใช่
ลมเยอะเกินเราอ่ะ
เราอาจจะไม่น่ารักไม่รับดีกว่า
เพลง
ชมก็ยังไม่ได้เจอ
เราก็กลับบ้านแล้วนะ
ลูกค้าที่ไม่ได้น่ารักหรือว่า
เจอคอนเทนต์ที่ไม่
หรือ
เอา
น่า
ว่าต้องแบบว่า
ร้องเพลงแล้วร้องเพลง
รัก
อภินิหารอะไรขนาดนี้แล้วแต่จริงๆชมว่าชมก็ค่อนข้างเคลียร์ด้วยเวลาคุยอะว่า
ก่อนร้องเพลงให้ฟังก่อน นี่ไฟติดแล้วเนี่ย
เอ้ยแบบ3 ขวบอะเขาจะได้แบบ
หันไปคุยกับแม่เร็วหันไปคุยกับ
ก็ดูไฟ
ประมาณนึง
ขอดูไฟขอดูไฟ
ขอดูไฟว่ะ
แล้วเลทน้องเป็นยังไงอะคะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เลทราคา
เก่งมาก
เลทซุปตาท่านหนึ่งหรือเปล่าหรือเลทเท่าคุณชมพู่ค่ะ
เออ
โอ้ย rate แพงกว่าแม่
ตอน
ทุกวันนี้แพงกว่าแม่ไปเยอะยังคะพี่ชมค่ะ
ไม่เราก็มี rate เราก็มี rate ของเราเขาก็มี
แม่เอาพี่ไป
rate ของเขาเพียงแต่ว่า
ดีบาลกีบาลกา
บางทีเราก็รู้แหละว่า
ซาซาบาลกีบาลกา
อยากได้เขาไม่ได้อยากได้เรา อะไรเงี้ยก็
ดีดีบาลกีบาลกา
แม่ก็ต้องร้อนต่ออยากได้เขาไม่ได้อยากได้แต่ว่า
เก่งมากค่ะ
ก็จะว่ากันเป็นงานไปอย่างที่บอกว่าชมไม่ได้อยากหมดโอกาสเขาถ้ามัน
อ่ะ
สู้ซ่าซ่า
ไม่ได้เอา energy ไม่ได้แบบว่ามันเป็นการแบบ
เก่งมาก
เอาเวลาของเขา เอาความสุขของเขามากจนเกินเหตุแล้วเราแบบเหมือนไปปล้นความสุขเขามาอะไรเงี้ย
เป็นเพลงที่ซ้อมไว้อ่ะไม่ได้ร้อง
ก็ให้เขาทำเพราะมันเป็นโอกาสของเขาที่เขาจะได้สร้างอะไรให้กับตัวเขาเอง
เกลเกิดทันได้ยังไงลูก
บางทีก็ เราก็บอกว่าโอเคอันนี้แม่
ขยับ
หลีกแม่ต้องมีแม่เพื่อให้น้องได้ไปต่อเพราะว่า
จับ
ภรรยาเหรอ
ใช่เพราะว่าบางทีลูกค้าก็อาจจะไป
ก็เลยนอน
ละเห
ต่อ
นอน
ไม่ไหวแต่ว่าไม่ใช่ทุกอันนะเขาต้องเหมือนทำ concept มาเพราะว่าบางทีอยากขึ้นเวทีอย่างเงี้ยยังไง
หลับไปเกล ละ ไป
แม่คุยกับฝั่งโน้นเนี่ยลูกคุยกับฝั่ง
เมื่อกี้ทำอีก
รอบ
เป็นยังไงอะถูกไหมคะ
เฮ้ยนอนแล้วนอนแล้ว
แล้วอย่างแบบน้องไปงานเดี่ยวเนี่ยพี่ชม
จะได้รางวัลเป็นอะไรรู้ไหม
เวลาไปงานยังไงอ่ะ
ไอ้ยังไงชมก็ต้องถูก
ไปด้วย
แม่ต้องอยากมาใกล้จับได้ยิน
จับ
แม่ แม่ยืนตรงกลางหน่อย
อ๋อขอโทษค่ะขอโทษ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ใช่จริงๆตอนแรกก็มีอีกชื่อหนึ่งที่เล็งไว้เหมือนกันแต่ว่ามีคนจดไปแล้ว
ชื่อบริษัท
ก็ได้อันนี้เป็นเหมือนเป็นชื่อที่สองที่แบบอยากได้แต่ว่าชื่อแรกเนี่ยเสียดายมากเลย
ไป เก่งมากเกล
ชื่ออะไรคะแม่
หก
อุ้ยระวังลูก
แต่มีคนจดไปแล้วแหละ
แต่มีคนจดไปแล้วแต่แล้วรู้สึกว่าจะไม่ได้
อ๋อ
active ด้วยเหมือนเขาเหมือนจดเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยมาเป็น
แล้วพอได้ชีเสิร์ฟเป็นไงบ้างคะ อ่า
เสิร์ฟจริง
ก็โอเคนะก็รู้สึกว่า ก็จริงๆชื่อก็บวกดีนะ
แล้วก็ตั้งแต่ชีเสิร์ฟก็คือชีก็เสิร์ฟรัวๆงานรัวๆเลย
ใช่เสียเซล
อันนี้คือเป็นงานที่เป็นเงินเก็บให้น้องเกลเลยใช่ไหมคะสำหรับบริษัท
ขาว
ก็จริงๆชมว่ามันก็เป็นเรื่องของการบริหารจัดการรายได้แหละค่ะอย่างเป็นระบบเป็นแบบอะไร
เดี๋ยวได้รางวัลเป็นอะไร
ใช่
เป็น
วันนี้ได้กินไอติมยัง
ซีโอ
อายุยังไม่ถึงตอนนี้ให้แม่เซ็นไปก่อน
แม่เป็นประธานแม่แอบถามเรื่องไวรัล20
เราวันเกิด
บาทของเกลมาอีกแล้ว
20 บาทอ๋อค่ะ
ที่นางได้รับของจาก FC แล้วนางตาโตเพราะมีแบงค์20แถมมาด้วยแม่
ค่ะ
อะไรให้ดู
ค่ะ
กิน
เกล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 
กินลมให้ดู
ก็รู้จักแค่
โอ้
แต่ว่าเขาก็รู้นะแบงค์เทาเขาก็รู้นะ
อร่อยไหมลมอร่อยไหม
แต่ว่าก็อาจจะค่อนข้างคุ้นเคยกับแบงค์20มากกว่าอะไรเงี้ยก็เริ่มมี concept แล้วแหละว่า
ใช่ไหม
แบงค์เนี่ยมันเป็นแลกเป็นอะไร
วันน้ำ
ก็ได้อะไรเงี้ย
แต่ดูชีตื่นเต้นมากกับแบงค์นี้ไม่ว่าจะอะไรค่าเติมค่าตัวอะไรก็20
ใช่
บาทหมด
ใช่
เวลาแม่จ้างน้องก็แบงค์เขียวอะค่ะ
เออ
ไม่หรอกค่ะก็เป็นแล้วแต่ เราตกลงกันแต่ว่าบางทีก็ไม่ใช่ว่ามาทำงานทุกครั้งอ่ะต้องแบบต้องต่อรองหรือว่าต้องอะไรอย่างเงี้ยนะไม่นะแต่ว่าบางทีถ้าเป็นงานที่เป็นแบบ
แก้มแดงไปหมดแล้วลูก
พวกถ่ายโฆษณาหรือว่าถ่ายอะไรที่มันมีชั่วโมงการทำงานที่มันค่อนข้างยาวหน่อย 3-4 ชั่วโมงที่เขาต้อง มีสมาธิโฟกัสอยู่ตรงนั้นนานๆบางทีเขาหลุด
แกแพ้อะไรเนี่ย
เราก็ต้องมีต่อรองบ้างอะไรบ้างเด็ก
อย่างพี่ชม
แกดูอะไรมาลูก
มันค่อนข้างชัดในการฉายแววซุปตา
ยุงกัด
พี่ชมเองได้วางรากฐานหรือว่าอะไรต่างๆในวงการในวงการ
ไม่ได้คิดอะไร
ไม่เอาเดี๋ยวเขาไม่
ก็ เอาจริงๆ ชมเข้าใจอะวงจรของการเป็นพี่เลี้ยงออนไลน์หรือว่าการเป็นเด็กในโซเชียลอะไรเงี้ยชมเข้าใจวงจรเพราะว่า
มาทางนี้นะมาทางนี้
พี่สายพี่พาก็ผ่านมาหรือว่าเด็กหลายๆคนอะไรเงี้ย
เกลพัดได้โอเคพัดได้เจี๊ยบ
ก็คือผ่านมาชมก็รู้ว่า มันมาแล้วเดี๋ยวมันก็ไปเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็โตขึ้นเดี๋ยวเขาก็ตัวยืดเดี๋ยวเขาก็พูดชัดแล้ว
สองอันไหมเขาจะรำพัดแล้ว ล่าสุดจะรำพัดแล้ว
เดี๋ยวเขาก็จะไม่ได้ innocent เท่ากับวันนี้เพราะฉะนั้นเขาก็โตเพราะฉะนั้น แล้วนอกจากนั้นมันก็จะมีเด็กคนใหม่ ๆ
อ่า
เกิดขึ้นมาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ณวันนี้คือ ก็แค่ให้รู้ว่าทำงานกับแม่
อ่า
ไม่ได้พูดว่าดังไม่ดังหรือว่าอะไรยังไงไม่มีการให้ข้อมูลอะไรตรงนี้แล้วก็คือแค่บอกว่า ตั้งใจทำงาน น่ารัก แจกความสดใส
ค่ะ
เป็นที่รักของทุกคนที่คนเข้าหาเพราะว่าเขารักเราเพราะเราเป็นเด็กดีน่ารัก
ค่ะ
แค่นั้นจบเมื่อถึงเวลาที่แบบว่าอะไรอะไรมันเปลี่ยนไป
แค่นั้น
อาจจะต้องโฟกัสเรื่องการเรียนมากขึ้นหรือว่ามันเป็นไปตาม เป็นไปอย่างออร์แกนิกอ่ะเป็นไปอย่างออร์แกนิกก็ชมก็รู้สึกว่าเขาก็คือลูกชม
อ่า อ่า
เหมือนเดิมเราก็คือ เขาก็เป็นเด็กที่เต็มแล้วก็อิ่ม
อ่าของเขา
แบบเนี้ยเหมือนของเขาเหมือนเดิมเรื่องอนาคตมัน
อ๋อเออสวัสดี
ไม่ได้คิดอะไรคือนะว่าวันนี้ก็คือ
เอาใหม่ได้ไหม
ทำแบบที่ให้เขามีความสุขไม่ขโมยวัยเด็กของเขาไม่ทำให้เขา
เอาใหม่เอาใหม่
รู้สึกว่ามันแบบไม่มีความสุข
รู้สึกว่าเนี่ยคือเขาต้องมาทำงานหรือว่าเขาไม่ได้ไปใช้ชีวิตแบบคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ทำงาน วันนี้เขานึกว่ามาเล่นกับพี่
ก็ ใช่ก็คืออิมโพไว้ไปอะค่ะ
แล้วน้องๆเขารู้ไหมคะว่า
ค่ะท้ายที่สุดพี่ชม
มีแฟนต่างชาติมาหาเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราได้ให้ข้อมูล
เขาก็รู้ว่าคำว่าแฟนคลับอะไรเงี้ยเขารู้เขาเข้าใจว่าแฟนคลับแต่ว่าแฟนคลับก็คือคนที่รักน้องเกลว่าน้องเกล เป็นเด็กดี น่ารักตั้งใจทำงาน ตั้งใจทำงานตั้งใจยิ้มสวยๆจะมีรูปบนทางด่วนอะไรเงี้ยเขาก็
จะรำพัดก่อน
ไอเดียคอนเซ็ปต์เขาก็มี
อ่า
ประมาณแค่นี้
ท้ายที่สุดถามพี่ชมค่ะ
ค่ะ
plan year ปีใหม่มี plan พาเด็กๆไปพักผ่อนที่ไหนไหมคะ
เดี๋ยวไปยุโรปค่ะไปสกี
อ๋อเตรียมพาไปเนาะโอเค
ไปสกี
อ่าโอเค
ยุโรป
เขาตื่นเต้นโอเคเขาตื่นเต้นขนาดไหนคะ
เออเขา
ตื่นเต้นตื่นเต้นเพราะว่าเด็กๆเด็กชายก็ตื่นเต้นอยู่แล้วเพราะว่าชอบสกีส่วนเกลเนี่ยเขาก็ตื่นเต้นเพราะว่าเขาอยากไปฝรั่งเศส
เด็กๆตื่นเต้น
อ่า
เพราะว่า แม่เนี่ยไปฝรั่งเศสบ่อย
อ่า
โดยที่
ไม่ได้มีเขาอ๋อ
อะไรเงี้ยแต่ถึงแม้ว่าจะคนละเมืองแต่ว่าในความคิดเขาก็คือว่าฝรั่งเศส
ตอนแม่ไปฝรั่งเศสแล้วหนู
เนาะ นี่ไง
แม่
จะได้ตามแม่ไปฝรั่งเศส
แม่แล้วตอนนี้กระแสพี่พากำลังคนกำลังเริ่มกรี๊ดเพราะว่าหล่อแล้วมีงานพี่พาติดต่อเข้ามาบ้างไหมคะ
เดี๋ยวรอติดตาม
จะเป็น
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูไม่ยังไม่ชัวร์ยังไม่ชัวร์เดี๋ยวรอดู
ไม่ จะเป็น เพราะว่าหลายคนไวรัลมากว่าพี่พายิ่งโตยิ่งหล่อ
เขาเป็นเต้าเท่
เต้าเท่
เหมือนพ่อ
เหมือนพ่อ
ได้แล้ว
พี่เสิร์ฟ
เก่งมาก
เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากัน
โอเคโอเคขอบคุณนะคะแม่ขอบคุณนะคะ